สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฝากถึงชาวเน็ต ชอบโยงข่าวมั่ว พูดสั้นๆ แต่ฟาดหน้าสั่น ฟังสัมภาษณ์เวียร์ ศุกลวัฒน์ฝากถึงพวกชอบโยงข่าวมั่ว เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนอยเลยสำหรับข่าวการเลิกกัน ยุติความรัก เก้า ปีของดาราชื่อดังอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่ารานี ล่าสุดย้อนบทสัมภาษณ์ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ครั้งหนึ่งเคยพูดประเด็นโยงข่าวมั่วไว้ว่า จริงๆแล้วผมไม่ได้ห่วงตัวของแฟนคลับ ตัวดาราที่ตกเป็นข่าว ผมเชื่อว่าพวกที่เป็นแฟนคลับจริงๆ จะรู้จักและเข้าใจนักแสดงที่เขาชื่นชอบและรัก แต่บางท่านที่เข้ามามีคอมเมนต์หรือมีอะไรบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติที่เมื่อพอเป็นข่าวขึ้น ก็จะเกิดความสนใจ บางคนอ่าน แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงหรือเท็จ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีโทรศัพท์มือถือก็เป็นสื่อได้ ใครเขียนอะไรก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าและไม่ได้บังคับ ทำได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขต อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นและตนเอง เพราะมันอาจจะไม่สนุกในอนาคต และต้องทำให้โลกโซเชียลในอนาคตมีประโยชน์กับสังคมดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก News Life Work ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ